สองสามสี่หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชุด ห้าหกเจ็ดแปดขยับขึ้นมาได้นะคะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าต่อไปเลขเกิดเลยนะคะเลขเกิดมา ชุด ห้าหกเจ็ดแปด เรายังอยู่ในช่วง basic ก่อนนะคะปูท่าไปก่อน เตรียม double นะ double นะคะ double ขา ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองอ่ะยกเท้าเดียวเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เขม่าท้องเวลายกขาท่อนบนสูงขนานพื้นนะคะกดปลายเท้าอ่ะเตรียม double double ขามา เฮ้ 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 อ่าต่อไป step touch basic อันนี้คือ single touch นะคะ ต่อไปเราจะ double touch นะคะ หนึ่งสองสามสี่ เตรียม double มา เฮ้ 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 เยี่ยม จ้า อ่า ต่ออีกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอา leg single double นะคะ อันนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> อ่า leg มาเดี่ยวสอง double มา เช double มา เช double มา เยี่ยมเอาอีกสี่แปดหรือสี่รอบ double มาเออเออ ส้นตีก้น จ้า double มา ต่อไปเตรียมยกเข่านะยกเข่าจังหวะเดียวกัน single double เฮ้ double มา เช double มา เฮ้ double มา เช double มา อีกสี่รอบเช เฮ้ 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 จ้า double มา จ้า step นี้ step นี้ก้าวยก เฮ้ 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 ยังอยู่ท่าพื้นฐานนะคะยังไม่รวมท่า <laughs> ยังเด็กไปขวา เก้ายก ยกขวา อ่าไหวเนาะได้นะ เฮ้มา เฮ้ เอาอีกสี่รอบเราไม่รีบค่ะ ถ้าเดี๋ยวได้เอง แต่เราดูที่เวลาเราออกได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรนะคะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปข้างหลัง เฮ้ กลับมา เฮ้ เฮ้กลับมา เฮ้ ยกกลับมา ยกซ้าย ไปยกขวา กลับยกซ้ายอีกสี่รอบเก่งมากอ่าทิศทางการทรงตัวของเราจะดีขึ้น เฮ้ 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 ได้อย่างเดียว เราจะฟื้นขาไปด้านซ้ายค่ะ เฮ้ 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 ตามที่ออกบอกเนาะออกกำลังกาย ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ เฮ้ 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 เฮ้อีกสี่รอบ เฮ้ อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่าต่อไปไปข้างหลังนะ กลับไปหลังยกซ้าย กลับมายกขวา เฮ้ เฮ้กลับมา เฮ้ วางยกถอยถอยวางยก อ่า เฮ้อีกสี่รอบเยี่ยมมากค่ะเก่งมากค่ะ เฮ้ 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 สายสุขสู้ๆค่ะ อ่าอีกรอบนึงอีกอีก หน้าอย่างเดียว เตรียมท่าต่อไปดีนะคะ เฮ้ เฮ้ เยี่ยมเตรียมสี่สามสองวีก้าวขาขวาเลย เฮ้ เฮ้เฮ้ อันนี้คือวีหน้า ยกเข่านิดนึงอ่า กล้ามเนื้อขาของเรา ลืมไขมันสร้างกล้ามเนื้ออีกค่ะ เฮ้ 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 เฮ้เฮ้ เฮ้เตรียมหลังนะ ห้าหกหลังไป หลังหลังชิดมากว้างกว้างแล้วชิดกว้างกว้างแล้วก็ชิดกว้างกว้างเฮ้ เยี่ยม อีกแปดนะ นับ หนึ่ง สอง สาม อ่าคู่คือมาบอกคือกันวะอ่าหน้าเลย เชื่อ ไอ้สี่เถื่อนะ ใครสะดวกนับแบบนี้วะจ๊ะ ยายทรงวะอ่ะ อีกให้นับบีบสุดท้ายนะจ๊ะพี่ทรง หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามไปข้างหลังจ้ะ จ้า เยี่ยม กระชับขึ้น มามาอ๋อหนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ค่ะลงเออ ห้าแบบหนึ่งมันจะมันจะเลยดีค่ะ อ่าบนบนบนอ่ะเชื่อหนึ่งเห็นไหมไม่ทราบก็ไม่ได้ค่ะไม่ท่านดีเด้ อ่า เฮ้ ไปหลังเลย เฮ้เชื่อเฮ้ จ้ามาสองเทือสองเทือ หนึ่ง สอง หนึ่ง บนบนแล่นน้ำเอากันนะ เชื่อ มาเอ้ยชื่อ สอง อีกหนึ่งรอบ ต่อไปเอาอันเดียวนะ อ่า อันเดียวจ้า หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เฮ้เฮ้ สองรอบแล้วจ้ะ รอบที่สามจ้ะ รอบที่สี่เอาอีกสี่รอบ อ่ารอบที่หนึ่ง เจ็ดห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง เจ็ด เจ็ดสามเตรียม member ไว้ในใจ member มาอ่าเฮ้เฮ้ เช เยี่ยม เฮ้ เชเฮ้ อ่ะ เตรียมด้านข้าง เช เฮ้ เช สี่ เฮ้ หก จ้าหน้าสี่เทือค่ะ เฮ้ เช เฮ้ เฮ้ ไป จ้าจ้า เฮ้ เช อ่าหน้าเลย สี่เทือเหมือนกัน เฮ้ เช ข้ามไป หนึ่ง สอง สามเดี๋ยวสองเทือ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ ข้างหน้ามา เฮ้ เฮ้ ข้างมาอีกสี่รอบแล้วจะลดเหลือหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ เฮ้ หนึ่ง มาหน้าเลย เฮ้ อ่าข้าง อย่างละหนึ่งค่ะหน้าป้าย ข้างเลย หน้า เยี่ยม ข้าง หน้าเยี่ยม ข้างอีกสี่รอบเห็นไหมสมาธิเราจะเริ่มแน่น อ่า สองรอบละ หน้า ข้างช้าๆมาเปลี่ยนขาซ้าย พี่ส้มขยับออก บังตาคู่ เราจะบังซีนกันนะคะ ครูซีบังผู้ใด อ่าเป็นเงา อ่าหนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนข้างนะ ข้างไป บ่ได้ย่างไปได้ไปแต่ขา ไปแต่ขากลับมาแม่ บอกมันบอกมันกลับมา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  มามามาสี่ หนึ่ง สอง สาม ข้างไป เฮ้ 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 มาค่ะ สี่เทียเธอ ให้ขาเราคล่องๆเช อ่ะข้างไป จ้า เฮ้ เช หน้าสอง เฮ้ เชสอง เยี่ยม หน้าสอง ขาซ้ายคล่องไหม เอาอีกสี่รอบ ค่ะ ค่ะ ถ้าเราเต้นท่าพื้นฐานได้นะคะเราจะเต้นบล็อกได้ เช ไปได้ง่าย ไป ต่อไปเหลืออย่างละอัน สมาธิมาหนึ่งสองสามสี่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  เช อีกสี่รอบ เช อีกสี่รอบรอบที่หนึ่ง เยี่ยมมากค่ะ เช สองรอบแล้วค่ะ เช ช้าๆกลับมาขาขวาเบสิกไว้ อ่า เราเก่งแล้วนะคะ ครูจะทวนนิดหน่อยนะคะสำหรับบล็อกที่หนึ่งเนาะ น้องหนิง อ่า Grapevine basic นี่คือ grapevine แต่ ไม่ว่าจะไปจังหวัดที่ไหน หมุนไปทางไหน grapevine เขาก็คือท่านี้นะคะ อวยไปทางไหนก็ตามให้เขาจำท่านี้ ไปสี่รอบให้ชินขา ครูจะพาเป็นตัว L นะ ห้าหกเจ็ดแปด เตรียมอีกหนึ่งรอบ พลิกตัวขึ้นไป อ่าลงไปเหมือนเดิม ขึ้นมา ห้าหกเจ็ดแปด ได้ไหม ไปอีก ขึ้นมา ลงเหมือนเดิม อีกหนึ่งรอบค่ะ จ้า แล้วเรา left single double up double มาเฮ้ เฮ้ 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 เยี่ยม เฮ้ เดินเลยเลย เดินได้ตลอดเดินเลยนะ อ่า left single แบบอย่างเดียว ห้าหกเจ็ดหนึ่งเฮ้ เฮ้ขึ้นมาเด่นเอ็นเตรียมบนแก หนึ่งสองสามอ่าเก็บไปขึ้นไป พับขาลงมานะพับ mambo สองครั้งสี่ครั้งก่อนอ่าแต่ว่ารอบต่อไปครูจะไปขวาซ้ายเลยเนาะเราได้แล้วเนาะ อ่าไปค่ะ ขึ้นมา พับขาสี่ครั้ง mambo สอง พับขา single double เตรียมขาซ้ายมา ไปด้านซ้ายค่ะ ขึ้นมา พับขาลงเชเฮ้ mambo มาสองครั้งนะเราได้แล้ว อ่าพับขา double มา ไป เช พับขาลง เยี่ยม mambo มาเฮ้ เชพับขาค่ะ เช อ่าซ้ายไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย เฮ้ เช ต่อเลยนะต่อเลยนะ อ่าต่อเลยเด้อ เช ต่อเลยเตรียมขวา ไป ไป